ครับวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าสระเก็บน้ำนะครับที่เอาไว้ใช้ในการเกษตรหรือทำอะไรก็ตามนะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าสระตัวนี้เนี่ยซึมน้ำได้เท่าไหร่ นะครับมาดูทฤษฎีก่อนนะครับ ในเรื่องของการที่เราจะรู้ว่าสระตัวนี้นะครับ การที่น้ำเนี่ยนะครับจะซึมผ่านนะครับ ออกมานอกตัวสระเนี่ยนะครับ โดยเราจะทำการเครื่องมือนะครับ เราเรียกว่า observation well นะครับ หรือบ่อ คำแปลว่าสังเกตนะครับ สังเกตการนะครับ สังเกตการ well ก็คือบ่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้นะครับ อย่างระดับน้ำเนี่ยนะครับ ในสระของเรานะครับ กับระดับน้ำเนี่ย มันก็จะอยู่ในระดับเดียวกัน นะ ทีนี้ทีนี้ ตัว observation well เนี่ยก็สามารถดูได้นะครับว่า เราก็จะวางตัวปลายท่อเนี่ยนะครับ เอาไว้ชั้นที่เราจะเอาเอาไว้ทดสอบดูนะครับว่าความซึมน้ำนะครับ หรือการเคลื่อนที่นะครับ อย่างเช่นพวกชั้นทราย ข้างใต้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งหลาย ๆ แห่งนะครับเขาก็จะมีตัวที่เราเรียกว่าตัว observation well นะครับ ไว้ติดตามนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการเนี่ยนะครับ ในการที่เราจะวัดนะครับ ก็มีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง อันนี้บ่อของเราใช่ไหมฮะ อ่าแล้วก็ระดับน้ำ นะเราอาจจะใช้เชือกนะครับ เชือก วัดลงไปนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ จะดูว่า ระดับน้ำตรงจุดนี้นะครับ อยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ถ้าคราวที่แล้วเนี่ยเทียบจากตำแหน่งเดิมเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่ามีการลดลง ตัวนี้ก็คือ observation well หรือจะใช้เครื่องมือนะครับ ใช้เครื่องมือนะครับ อย่างที่ อย่างที่ผมดูในวิดีโอนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือนะครับ
อ่ะอยากรู้ไหมครับว่าเราสามารถวัดระดับน้ำใต้ดินได้ยังไงนะครับ โดยอันนี้นะครับเป็นเครื่องวัดระดับน้ำนะฮะถ้า เราแหย่ลงไปนะครับ ก็จะมีตัวหัวเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่ ซึ่งตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเมื่อโดนน้ำเนี่ยมันจะร้องดังตี๊ดอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราพอเราถึงตัวเขาเรียกว่าบ่อ ที่เราเรียกว่าบ่อวัดระดับน้ำใต้ดิน หรือเราเรียกว่า observation well นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้หย่อนลงไปนะครับ พอหย่อนไปปุ๊บนะฮะ ตรงนี้ก็จะสามารถดูได้นะครับว่าระดับน้ำใต้ดินตั้งแต่ปากบ่อจนถึง ระดับน้ำเนี่ยกี่เมตรนะครับ พอมันพอมันได้ยินเสียงนะครับ เราก็ นะครับทำการทำการดูนะครับอ่าอย่างตรงนี้นะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่ง เมตร ซึ่งค่าพวกนี้นะครับเราสามารถเอาไปคำนวณค่าความซึมน้ำของดินได้นะครับ ที่เราเรียกว่าค่า K หรือค่า permeability
อ่านะครับอ่าตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ พอโดนโดนน้ำปุ๊บนะฮะมันจะร้องอ่าพอร้องปุ๊บนะครับ ก็คือเราก็จะรู้ว่าระดับน้ำนะครับ จากสายวัดตรงจุดนี้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับอ่า ตรงนี้นะครับก็จะมีสายวัดเป็นสเกลอยู่ อ่ะทีนี้นะครับในหลุมเนี่ยนะครับในโปรเจกต์เนี่ยเขาก็จะมีการทดสอบนะครับ อ่าก็จะมีเราก็จะตั้งชื่อหลุมนะครับ อย่างนี้เป็น M เอ็ม ดับเบิลยู เก้า เอ็ม ดับเบิลยู สิบ นะครับ มันจะมี ประมาณ สิบ หลุม สิบสี่ หลุมนะครับ ก็จะไล่ตามไปนะครับ คือสระเรานะครับเขาก็จะมีเขาเรียกว่า observation well เนี่ยเอาไว้ดูนะครับว่าน้ำเนี่ยนะครับปริมาณน้ำที่มันมันซึมผ่านในดินนะครับ ถ้ามันยิ่งซึมมากนะครับ ซึมมากก็โอกาสรั่วก็จะสูง ถ้ามันซึมน้อยนะครับ ก็โอกาสที่เราจะเก็บน้ำไว้ได้ คือการซึมเนี่ยเราจะได้วางแผนถูกนะครับว่าในแต่ละ ว่าเราควรจะสำรองน้ำไว้สักเท่าไหร่ ทีนี้ การซึมนะครับ เราก็จะวัดด้วยจะเรียกว่าค่า K นะครับ ค่า K นะครับ ไอ้บ่อตรงนี้แหละครับ บ่อตรงนี้ นะครับ บ่อเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาตัว สายอะไรสักอย่างนะครับ ให้รู้นะครับ ให้รู้ว่า สมมติว่าเราไปยืนตรงนี้ใช่ไหมฮะ เราก็เอาสายเนี่ยหย่อนไปนะครับ สิ่งที่เราได้ก็คือ H เอช ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับ เอช ดับเบิลยู นะครับ วิธีการทดสอบนะครับ ก็คือวัดระดับน้ำในบ่อนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ระดับไหนนะครับ โดย โดย ก็คือสระน้ำของเราเนี่ยอยู่ระดับไหน สองนะครับ ก็คือ เติมน้ำลงไป ในหลุมทดสอบนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะใช้วิธีการเติมน้ำลงไปให้ถึงทดสอบ อ่าตัวนี้ใช้วิธีการเติมน้ำนะฮะ เขาจะเติมน้ำจนถึงตัวนี้เลยนะครับ เติมน้ำ จากนั้นนะครับวัดอัตราการไหลน้ำนะครับ โดยระยะ head ที่หายไปอ่าพอเราเติมน้ำปุ๊บนะฮะ เอช ดับเบิลยู ตัวแรกก็จะเป็นศูนย์นะครับ จากนั้นเขาก็จับเวลานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีคูณ หกสิบ นะครับ ก็เจ็ด เจ็ดพันสองร้อย นะครับ วินาทีอ่าวินาที ทีนี้เขาก็จะวัดค่า K นะครับ การที่เราจะวัดค่า K เนี่ย เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่า นะครับ ถ้าค่า K นะครับ ค่า K อ่า ค่า K น้อยๆนะครับ น้อยๆ เนี่ย ก็คือ ทึบน้ำนะครับ ทึบน้ำ พวกนี้จะเป็นดินเหนียว นะเป็นดินเหนียว ถ้าค่า K มากนะครับ ค่า K มากก็คือไม่ทึบน้ำนะ ไม่ทึบน้ำ พอไม่ทึบน้ำปุ๊บ ก็จะอยู่ในชั้นทรายนะครับ ถ้าเกิด K มากๆเนี่ย โอกาสน้ำที่จะรั่วก็จะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะดู เลเวลของค่า K นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ คือถ้าถ้าค่า K น้อยๆนะครับ อย่างเนี้ย ค่า K ก็คือหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ต่อวินาที หมายความว่าน้ำของเราเนี่ยเคลื่อนที่นะครับหนึ่งส่วนสิบยกกำลังเจ็ดนะครับ ก็คือแทบไม่เคลื่อนที่เลย ก็คือมันมันไปได้ช้ามาก เมื่อน้ำไปได้ช้ามากนะครับ น้ำโอกาสที่น้ำจะรั่วหรืออะไรก็น้อย ส่วนใหญ่นะครับที่ก็อยู่ประมาณ สิบ ยกกำลังลบห้าถึงลบเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในค่า K ค่า K ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็คือพวก clay นะครับ clay คือดินเหนียวนะครับ ตะกอนทรายพวกนี้นะครับ ส่วนที่ค่า K สูงๆเนี่ยก็คืออยู่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งส่วนสิบ หนึ่งส่วนร้อย อ่า หนึ่ง หนึ่งส่วนสิบ อ่า ถึง หนึ่งส่วนพันนะครับ ก็จะเป็นพวกทรายนะครับ ถ้ามากๆเลยก็จะเป็นพวกกรวด ถ้าเรามีกรวดมากนะครับ ก็คือสระของเราก็จะโอกาสรั่วมากนะครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณเนี่ยเขาก็จะเติมน้ำเต็มเลยนะฮะ แล้วก็จับไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ก็คือ อ่า ตัวนี้เขาวัดเป็น เป็นวินาทีนะครับ เจ็ดพันสองร้อย วินาที เขาก็เริ่ม อ่า เริ่ม เริ่มจับเวลานะครับ อ่า พอกรอกน้ำเต็มปุ๊บนะฮะ พอเต็มปุ๊บเนี่ยก็คือตัวแรกก็จะเป็นศูนย์นะครับ เอช ดับเบิลยู นะครับ เอช ดับเบิลยู เอช ดับเบิลยู คืออะไรนะครับ เอช ดับเบิลยู อ่า ตัวนี้นะครับ ศูนย์ อ่า แล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้พอ สามสิบ วินะครับ เขาก็จะวัดอีกนะฮะ สังเกตดูนะครับ พอ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินะครับ ก็ทำการวัดระดับน้ำนะครับ วัดระดับน้ำก็คือโดยการ วัดโดยการแหย่ตัว ตัววัดตัวนี้นะครับ หรือ หรือจะใช้การวัดยังไงครับ ก็คือให้ค่า ให้มีค่า เอช ดับเบิลยู ไว้นะครับ เพื่อจะมาคำนวณค่า K นะครับ K ก็จะเป็น R กำลังสองนะครับ R คือรัศมีของหลุมนะครับ รัศมีของหลุม ตัวนี้คือ R นะครับ เอช หนึ่ง เอช สอง แล้วก็มาดูนะครับ เอช หนึ่ง ได้จากนะครับ ได้จากนะฮะ ดี ดับเบิลยู ลบด้วย ลบด้วย เอช ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ดี ดับเบิลยู ก็คือบ่อของเราเนี่ย ตรงนี้จะฝังที่เราเรียกว่า casing นะครับ มันมี casing อยู่ casing ก็คือเป็นกระบอกเหล็กนะครับ กระบอกเหล็กอยู่คือแค่นี้ ลบด้วย เอช ดับเบิลยู ก็คือ head น้ำที่มันลดลงนะครับ ส่วน เอช สอง นะครับ ก็คือเวลาที่สองนะครับ ก็คือเวลาที่เราจับไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ อันนี้อาจจะเป็น ที หนึ่ง ที สอง นะครับ ก็จับไปเรื่อยๆ ก็คือ ดี ดับเบิลยู นะครับ ลบด้วย เอช ดับเบิลยู สอง นะครับ เอช ดับเบิลยู สอง ก็วัดลงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเป็น เอช สอง อ่ะ ก็มาใส่สูตรนี้ อ่า ลอนนะครับ L L นะครับ L ช่วง L เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นน้ำเนี่ยถูกกรอกลงไปนะครับ มันก็จะซึมแล้วนะครับ เราจะวัดการซึมในช่วง L นี่แหละครับว่าความยาว L เท่าไหร่นะครับ L คือความลึกของผนังที่เราจะวัดนะครับ ก็ซึมน้ำ ที หนึ่ง ที สอง ก็คือเป็นเวลาเริ่มต้นกับสิ้นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำการวัดนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ยเขาก็จะจับเวลานะครับ แล้วก็วัด วัดระดับน้ำไปเรื่อยนะครับนะฮะ แล้วก็ไปใส่ในสูตรนะครับ ทีนี้พอเขาวัดปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จำนวนค่าในสูตรค่า K นะครับ permeability ก็จะได้ตามอันนี้นะฮะ ก็คำนวณไปเรื่อยๆนะครับ จนครบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที นะครับ หรือ หนึ่ง นาทีได้ หกสิบ วินาทีนะครับ ได้ เจ็ดพันสองร้อย วินาทีนะครับ ตามตามสูตรตัวนี้นะครับ เขาจะใช้ สาม ค่านะครับ สาม ค่านี้มาเฉลี่ยนะครับ ก็จะเป็นค่า K ตัวนี้นะครับ ค่า K ของตัวนี้ความซึมน้ำอยู่ที่ สามจุดสองสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบหกนะครับ เรามาดูนะครับ สิบกำลังลบหก อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ ก็ very low ก็หมายความว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ก็คือ very low หมายความว่าถ้าสระ สระมันก็ยังยังยังซึมน้ำได้น้อยอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่น้ำจะรั่วเนี่ยค่อนข้างจะน้อยอยู่ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการฝึกอ่านนะครับในเรื่องของ ความซึมน้ำนะครับ สัมประสิทธิ์ ความซึมน้ำผ่านดินนะครับ ที่เราเรียกว่าค่า K หรือค่า permeability นะครับ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ